ค่ะ JK โน มาแนะนำบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะทุกท่าน ล้อมรั้วมีประตูเข้าออกนะคะ บ้านหลังนี้นะคะสามารถผ่อนตรงกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะทุกท่าน พิกัดอยู่ที่โพกลางหนองดูหนองพวงน้อย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ดาว หนึ่งแสนสามหมื่น บาทค่ะ ส่งเดือนละ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสาม บาทนะคะ คงที่นะคะไม่มีปรับเพิ่มปรับลดนะคะทุกท่าน หรือท่านใดต้องการที่จะซื้อเงินสดเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมีขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง บนเนื้อที่ ห้าสิบเก้า ตารางวานะคะ รอบตัวบ้านนะคะยังมีพื้นที่เหลือๆนะคะ ให้เราปลูกต้นไม้หรือว่าต่อเติมได้อีกนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ เน้นโทรคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรพร้อมรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ เพราะผ่อนตรงกับเจ้าของบ้านเลยนะคะทุกท่าน พร้อมเข้าพักอาศัยนะคะ ตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยนะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง และ หนึ่งห้องครัว บนพื้นที่กว้างๆนะคะ ห้าสิบเก้า ตารางวาทีเดียวนะคะ ด้านหน้านี่สามารถจอดรถได้หลายคันเลยนะคะทุกท่าน มีประตูเข้าออกนะคะ มีความเป็นส่วนตัว มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้า มีประปา พร้อมกับอยู่กับธรรมชาติด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ มาแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ